งั้นเริ่มที่พี่โต้งก่อนแล้วกัน
ได้เลยครับ
โปรเจกต์
มาทางโปรเจกต์นี้อีกแล้ว EP อีกแล้ว
ครับ
Inherit ยังไงครับพี่โต้งทำไมจึงหยิบโปรเจกต์นี้มาทำ
จริงๆเหมือนโตมากับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคนไทยรู้จักเรื่องนี้เยอะมาก
อ่า
แล้วก็ถูกทำเป็นละครหลายเวอร์ชันมากแต่ยังไม่เคยมีใครทำเป็นภาพยนตร์มาก่อนเลย
ใช่ ครับ
แล้วก็พอช่วงโควิดเนี่ยฮะผมได้กลับไปอ่านนิยายครับ แล้วก็รู้สึกว่ามี element ที่แบบโอ้โหมันล้ำเยอะมากเลยแล้วก็ถ้าเราตีความใหม่ทำเป็นแบบเหมือน world cinema เลย
อืม
มันมีความอินเตอร์เยอะมากแล้วก็มันเหมือนท้าทายดีถ้าเราจะตีความให้มันแบบแปลกใหม่ไปเลย
อืม
แล้วตอนนั้นเราก็นึกเลยว่าใครจะมาเล่นเป็นยายวรนาถแล้วนึกภาพน้องใหม่เนี่ยสวมไปเนี่ยเรารู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเลยก็คุยกับเต๋อครับเต๋อฉันทวิชช์เนี่ยคุยกันเองนี่แหละ
คุณกันเอง
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นแล้วก็เริ่มคิดตั้งแต่ตอนช่วงโควิดเลย
คือตอนนั้นภาพน้องใหม่ลอยมาเลยสำหรับ การเป็นคุณยายวรนาถ
แล้วพี่เต๋ออยู่ข้างๆเขาก็
ไม่มา
อยู่นี่ไง
อ๋อ
พลายกระซิบพลาย
พาย
เอ
กระซิบ
กระซิบมันจะลอยมายังไงก็ลอยมาแล้วมันก็มีกระซิบกระ
อ
ไม่
เต๋อก็นั่งข้างๆพี่โต
จริงๆเริ่มมาจากผมนี่แหละ
เออ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
พี่ต้องทีนี้พอมันเป็นภาพยนตร์น่ะวิธีการเล่าเรื่องมันจะเป็นยังไงครับเพราะละครมันมีเยอะตอนใช่ไหมฮะ detail ว่า
ใช่ใช่
detail เรื่องนี้มันเยอะ
จริงๆ แตกต่างใหม่หมดเลยผมเอาจริงๆผมไม่ได้กลับไปดูใหม่นะฮะ
อืม
คือมันเป็นความทรงจำว่าแบบเฮ้ยเราชอบอะไรมันแล้วก็เอาชอบอะไรในนิยายมากกว่าแล้วก็ดึงแค่บาง element ขึ้นมาแล้วก็ล้างใหม่หมดเลยครับตีความ
อยากรู้ว่าเวอร์ชันนี้มันจะแบบ คุณเยาวรัตน์จะเหี้ยมจะโหดจะแบบสะพรึงแค่ไหนพี่โตที่ดีไซน์ออกมา
ครับก็ ใช้คำว่า เปรี้ยวมากครับเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวอ๋อเปรี้ยว
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมากจะเป็นคุณยายวรนาถในปี 2026
อ๋อล้ำหน้าพี่
อ๋อ
จะไม่เคยเห็นคุณยายวรนาถแบบนี้มาก่อนเลย
แล้วลุคที่ปล่อยภาพนิ่งออกมาภาพนั้นอันนั้นจะอยู่ในหนังด้วยไหมคะ
อ่า
อันนี้ต้องไปลุ้นกันนะฮะ
โอ้
อ่า
<laughs> ต้องไปลุ้นกัน
เพราะรุ่นนั้นคือแบบว่า เป็นแบบอะไรที่ fierce ที่แบบ
อืมใช่เพราะว่า
โอ้
แฟชั่น
พี่เต๋อพี่โตเขาก็
มีอันนั้นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ
อ่า
ยังแค่น้ำจิ้มเบาๆเองครับ
ค่ะ
อ่า
แสดงว่ามันอาจจะมีการตีความใหม่ของคุณยายวรนาถนะคะพี่โต้งที่มันอาจจะไม่เหมือนที่เราเคยดูหรือเปล่าพี่โต้ง
อันนั้นเป็นความตั้งใจเลยครับ
อืม ความน่ากลัวมันจะยังเป็นยังไงครับพี่โต้งมันจะเป็นล้ำยุคหรือยังไง
คือมันเป็นรสชาติแบบมีความ horror มีความ action ด้วยครับแล้วก็มีความ thriller แล้วมีความตลกร้ายด้วย
อ้าวมีตลกร้ายด้วย
คือมันจะเป็นจิกกัด
เอาจริงๆทุกคนอ่ะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วแบบพยายามตะล่อมพี่โต้ง
เออ
จริงๆเพราะว่า
เฮ้ยบอกเยอะไม่ได้
เออหนูรู้แหละว่าทุกคน expect ว่าแบบตั้งแต่พี่ชมัยพรพี่นกสินใจ
พี่ชมัยพี่เหมียวพี่นกพี่
คือทุก
เนาะ
เบนซ์
คนจะ
เบนอีก
เป็น iconic แต่ละยุคเนาะใครเกิดสมมติรุ่นใหม่อย่างรุ่นพี่นก
อ่า
อ่
อ่า
ใช่ไหมคะแต่อย่างแบบใครก็จะแล้วแต่
า
อ่า
แล้วพอมายุคนี้ทุกคนก็จะคิดว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกันไหมซึ่ง
อ่า
หนูเชื่อเลย 100% พี่โต้งไม่มีทาง ทำให้เหมือน
ได้
เออ
แต่ก็
งั้น
ทำให้ตีความแบบใหม่
อ่างั้น
ตีความแบบ
พยายามจะล้างภาพจำเก่าๆไปเลยพี่เต้า
ใช่มันเหมือน เราคารวะทุกเวอร์ชันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีอยากสร้างภาพของเราเอง
อ่า
เราอยากให้มันเป็นยังไงเราอยากให้มีความตื่นเต้นในแบบของเรามากกว่า
อ่า
อ่า
ทีนี้ความหนักใจต้องมาอยู่ที่น้องใหม่ป่ะคะ
น้องใหม่เป็นคุณยายแต่ใหม่หนักใจเพราะว่าทุกเวอร์ชั่นจะมารวมในเรื่องนี้ไง
ใช่ไงเป็น
อ่า
อันนี้คือที่ที่ใหม่หนักใจที่สุดตอนที่พี่โต้งบอกว่าโอเค
รวมคุณยาย
เดี๋ยวพี่นกจะมานะใหม่ก็แบบกรี๊ดว่าพี่นก
หนึ่ง
<laughs>
จะมาแล้วใหม่เป็นคุณยายแล้วใหม่แบบพี่นก
อ่า
จะเป็นอะไรในเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยว
อ่า
พี่เหมียวใช่ไหม
พี่เหมียวก็มาด้วยซึ่งใหม่ก็ยังไม่เคยร่วมงานก็จะ
พี่เหมียวใช่ไหมอ๋อ
พี่เบนซ์อีกต่างหาก
ใช่มาครบเลย
ก็คือครบ
เออมาเขา
แต่ละคนจะมาอยู่ใน part ไหนของเวอร์ชันนี้
เออ
ค่ะก็เลยแบบแต่ใหม่มั่นใจว่า ถ้าพี่โต้งจับเรื่องนี้มาทำอะค่ะ เป็นกำไรของคนดูแน่ๆที่จะได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็ ใหม่เห็นการทำงานเบื้องหลังแล้วว่าใหม่รู้สึกว่าเขาคิดมาค่อนข้างแบบว่าน่าดูมากๆค่ะ
อย่างน้องใหม่เองก็เตรียมตัวยังไง
โอ้ยใหม่ไม่ต้องเต็มตัวอะไรมากเลย
จริงเหรอ
ก็พี่ต้องบอกหน้าใหม่ลอยมา
เออ
อ้าว
หนึ่งหนึ่ง
ล้อเล่นค่ะพี่โต้งหนูจะตั้งใจทำงานมากๆเพราะว่า
เออ
อ่า
แบบการกลับมาร่วมงานกับพี่โต้งอะค่ะมันเป็นเหมือน กิฟต์แบบของขวัญในชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งอะใหม่เชื่อว่ามีนักแสดงอีกหลายท่านในประเทศไทย อยากทำงานกับพี่โต้งอยู่แล้วแล้วขอโทษจริงๆใหม่ได้โอกาสนั้น
โอ้โห
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณ
ไม่
ทำไมต้องขิงคะ
อันนี้ขิง อันนี้ขิง
โอ้
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขิงเพื่อใครนะ
เอาได้แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องต่อไปก็จะเป็นน้องๆหรือคนใหม่พี่โต้งก็ต้อง
มาก
เออ
เลือกคนใหม่มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
moment นี้ใหม่ขอได้ซึมซับการทำงานของแบบ ระดับเทพของพี่โต้ง
โอ้ย
เอออ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อวยอวยอวย
โอ้ยสุดๆอะพี่ต้องเลี้ยงข้าวหรือว่า
อีกเรื่องหนึ่งที่มันไม่พูดถึงไม่ถามถึงไม่ได้คือการคายตะขาบ
ค่ะเออวิธีการอ่ะ
มันจะเป็นเวอร์มันจะเป็นแบบ
เออ
หนูไม่รู้เลยอันนี้ต้อง
เวอร์ชันไหนอะ
เออเราทำยังไงยังไง
ถามพี่โต้งต้องถามพี่โต้งว่ายังไง
มันจะคายยังไงดี
เออ
อันนี้ไม่บอกต้องไปลุ้น
อ่า
อ่า
กว่าจะฉายอีกสักพักเลยฮะต้องไปลุ้นต้องไปลุ้น
แต่ไม่ใช้ตะขาบจริงใช่ไหมคะ
กลัวเหรอคะ
ก็พี่โต้งเขาชอบ
ด้วย เอาของจริงเหรอ
ใช่
เอาค่ะ
เพราะว่าพี่เต๋อโดนปั๊ม
ปลาหมึกแล้ว บ้าตะขาบมันออกจากปากไม่น่าได้นะ
แต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนวิธีที่เราเคยเห็นกันป่ะ
แต่ว่าเด็กเจนนี้ไม่ค่อยได้รู้จักกัน
ใช่
ใช่ใช่
คายตะขาบ
ใครตะขาบ
อ่า
เดี๋ยวจะทำให้ดู
คายแบบใหม่
ขายให้ดู
ใช่แล้วเดี๋ยวจะแนะนำคำนี้ให้กับน้องๆ New Generation นะคะแล้วก็
เออ
ชวนน้องๆพาคุณแม่คุณปู่คุณย่าตามคุณยายมาดูได้
โอ้โหแล้วเผลอถ่ายไปทางนู้นเลย
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
โอ้โห
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหม่เชื่อว่าคุณยายที่บ้านก็น่าจะอยากดูอะค่ะ
ใช่
เออ
ก็มาดูกันได้ทุกคนแล้วก็แผนของเรื่องนี้ก็คือแน่นอนว่าหนังไทยเราก็อยากให้
ติดตาม
ไปโกอินเตอร์นะพี่โต
ใช่ใช่
อืม
เอางั้นพี่ต้องคิดถึงภาพของการจะต้องขายสู่สากลด้วย
ใช่
สถานการณ์การตีความอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นไทยเลยไทยจ๋าเลยขนาดนั้น
อ๋อแต่เวลาผมทำหนังผมไม่ได้คิดว่าแบบว่าเออเราเผื่อเพื่อต่างประเทศดีกว่าเราก็ทำหนังไทยนี่แหละแต่เวลาถ้ามันโดนมันจะเดินทางของมันเองเวลาเราอย่างเราทำพี่มากตอนนั้นเราไทยมากๆเลยแต่มันก็เดินทางของมันเอง
อ่า
อืม
เราก็แค่ทำหนังของเรานี่แหละ
ตอนนี้คิดภาพเรื่องนี้ว่าอาจจะตีความใหม่ มากไปเลยหรือเปล่า
เกินว่าเออใช่
มัน
เออ
เห็นหมดเลยพี่โต้ง
<laughs> คนจะคิดว่าตีความใหม่ไม่แต่มันไม่ได้แปลว่าต้องตลกเพี้ยนอย่างนั้นนะมันจะเป็น horror อยู่แต่ว่าจะเป็นยังไงรับรองว่าล้ำครับเดี๋ยวลุ้นกันดีกว่า
อ่า เออ โอเค
ก็เดี๋ยวแก๊งนั้นยังมาไหมคะ
เต๋อเผือกชิ้นเอ <laughs> เดี๋ยวเผือกฟรอยอะไร
ถ้ามาถ้าแก๊งนั้นมาก็
ไม่มีนะไม่มี
ใช่ใช่นั้นมา
น่าจะเป็น
น่าจะงงเรื่อง
comedy
comedy
งงจักรวาลไปหน่อย
เออ
แน่ๆคุณยาย fierce แน่นอน
คุณยาย fierce ค่ะคุณยาย
เฟีย ส
fierce she serve
ชีเสิร์ฟเออ
เออ เอาเมื่อไหร่นะครับพี่
จะเริ่มกัน
ถ่ายทำยังไงเมื่อไหร่
ถ่ายทำกันอะไรไงเมื่อไหร่
จริงๆกำลังจะใกล้เตรียมงานแล้วครับก็ต้นปีก็ถ่ายทำแล้ว
อ๋องั้นแสดงได้ดูปีหน้าแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ฝากด้วยนะค
อ่ะโอเคขอบคุณ
ยินดี
ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยว
อ่ะ